ใครที่กำลังอยากลอกต้อเนื้อต้องดูคลิปนี้นะคะ วันนี้มีคลิปวิดีโอการลอกต้อเนื้อมาให้ชมค่ะ การลอกต้อเนื้อในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการลอกต้อเนื้อโดยใช้เนื้อเยื่อบุตาตัวเอง หรือการแปะกราฟด้วยเยื่อบุตาตัวเองค่ะ
โดยขั้นแรกนะคะ จะเป็นการฉีดยาชาเข้าไปใต้เยื่อบุตาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อยาชาออกฤทธิ์แล้วก็จะทำการตัดเนื้อเยื่อระหว่างกระจกตาดำแล้วก็ตัวขอบตานะคะ เนื้อเยื่อที่ตัดเนี่ยมันเป็นเนื้อเยื่อที่อยู่ใต้เยื่อบุตาไม่ใช่เนื้อเยื่อบุตา ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลา 5-10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะขูดที่กระจกตาค่ะ การขูดที่กระจกตาเคสนี้จะเห็นว่ามีสีขาวๆอยู่นะคะ แปลว่าต้อเนื้อเป็นนานแล้ว หลังจากนั้นก็จะทำฉีดยาชาบริเวณด้านบนนะคะ เพื่อที่จะเอากราฟมาแปะตรงที่เราตัดออกไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเย็บนะคะ เราจะเย็บกราฟที่มาแปะกับช่องว่างเดิม โดยเย็บจนไม่มีช่องว่างนะคะ เพื่อให้กราฟเนี่ยติดกลับเข้าไปที่ตาขาวนะคะ ขั้นตอนการเย็บนะคะก็ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ สำหรับการปฏิบัติตัวหลังผ่านะคะ จะเป็นการหยอดยาแล้วก็กินยาตามแพทย์สั่ง และตัดไหม 2 สัปดาห์ค่ะ